กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันเบิดสุขู่สู่คนเบิดสุหม่องสู่บอน บ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องของบ่าววีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าววีก็มาอยู่บ้าน ศรีวิไลพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ หมู่บ้านศรีวิไล ก็มาทางเฮือนทางชานของ อ้ายกับเอื้อยผู้หนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่ ตาบอดนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะกะบ่าววีก็บ่ได้เคยมาจักเทื่อดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะมาหาเพิ่นเป็นครั้งแรกเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะสิได้พา พ่อแม่พี่น้องเข้าไปเลยเนาะเข้าไปหาทางครอบครัวเพิ่นเลย ไปถามชื่อ ถามเสียงเพิ่นเนาะว่าเพิ่นชื่ออะไรเฮาก็ยังบ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเคพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาทางอ้ายเพิ่นเลยเนาะ
อืมมาหา ทางอ้าย อ้ายหยังนี่สบายดีเด้ออ้าย
อ่ะสบายดี
สบายดี
เจ้าชื่อในใดลืมชื่อเลย
<laughs>
<sighs> อ้ายสิง
โอ
เออ้ทางอ้ายสิง
อ้ายสิง
โดย
ทางเมียเจ้าได้ค่ะ
เอื้อยวัน
เววัน
อืมเอื้อยวัน
โดย
โอ้ โอ้มาวันนี้เห็นหยังนี่คือมีลูกน้อยฉัน
มันมีล่ะ
โอ้จักเดือนแล้วนี่
เข้าสองเดือน
โอ้สิเข้าสอง
สองเดือนเนาะ
โดย
เดือนแล้วผู้หญิงหรือผู้ชายนี่ลูกเจ้า
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ยิง
โดย
อืม
ตะกี้น่ะหมอนัดว่า ผู้ชายเด้อลูกเจ้าหมอแพทย์ว่าว่าผู้หญิงเด้อลูกเจ้าออกแล้ว
อืม
อืม
ห้องหมอเชโนไป ปุ๊หมอเชโน
อืมไผพาไปนะ
รถบ่อนน้องมากินนี่แหละ
จ้าง จ้างเขาเจ้า
อื
อืม
ม
คนแถวบ้าน
จ้างเขาไป
จ้างเพิ่นพาไป
อืม
โดย
แม่น
ไปได้อยู่โรงโรงหมอพุ่น
แม่น
หมอชิโน
อืมมีชื่อแล้วบ่ลูกเจ้า
มีแล้ว
ชื่อแนวใดนะ
ลาวเรือง
ดาวเรืองโอ้
อืม ดาวเรือง
ชื่อคือไผนี่ คือบ่คือพ่อคือแม่แท้
<laughs>
ชื่อดาวเรืองเนาะ
โดย
โดย
ใกล้สิสองเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นผู้หญิงหน้าตาเฮ็ดแต่แม่มซะ คือไผนี่เห็นอยู่บ่นี่
เช็คเล่เลยเนาะ
อืม
ฮะ
จะงามจะกินไรบ่ฮู้
บ่เห็นแบบเห็นแบบพางๆนี่นะ
อืมบ่ได้บ่ได้เห็นเลยเดี๋ยวนี้
ทางทางไทยจะคือจะคือจะคือพอนะ
อืมทางอ้ายเพิ่นนี่เห็นอยู่เนาะ
อืม มันเห็นอยู่แต่ว่าลางๆเนาะ
แม่น
หาเห็นแบบมัวๆเห็นเด็กน้อย
อืม
แม่น
ว่าแล้ว
อืม
เห็น
ทางเอื้อยเพิ่นนี่บ่เห็นเลยบ่
แม่นคือเอ้ยนี่บ่เห็นเอ้ยออก
อืม
อืม
แดดแห้งแล้วเลย
อื
โดยโดย
ม
แบบว่าเห็นอยู่หักบ่ชัดปานใด
เฮ็ดหยังคือหนึ่งหยังแต่เว้นแท้น่ะ
นึ่งข้าว
โอ
หนึ่งข้าว
แต่บ่มีข้าวกิน
้ อื
อืม
หนึ่งข้าวเป่าไผ่ตอน
ม
กินข้าวกินน้ำกับหยังซะมื้อนี้
โอ้ยเบาเล่าพาเพิ่นซื้อชิ้นหมูแห้งมาให้บ้านนี่
ชิหลอดชื่อชิหลอดวาน
เออ
ชิ้นหลอด
กิน
เพิ่นเข้า
มาให้
ข้าวกับ
มาวานนี้
ซี้นหมู
โดย
แม่น ชื่อชิมาเข้ามา
อืมแต่มีคนเข้ามาหาหลายบ่ช่วงนี้
อืม
ก็มีอยู่ช่วงช่วงนี้ก็ สามกลุ่ม
อื
ช่วงเบาพระกับเบาไทย
ม อื
โดย
ม
พระกับเบาไทย
โดยโดยเพิ่นก็เข้ามาเยี่ยมมายามอยู่เนาะ
ชาวบุญเบาลาวเบาบุญโดย
อืม ได้ลูกนี่กินหยังแน่ใดนี่
ได้กินแต่ชิ้นหมูไก่ปลา
อืมเอาไปหาในในป่า
พัก
ผัก
ตลาดพุ่นละ
โอ้
อืมไผไปซื้อให้
นี่
ฮัก
ไม่ยังเลยพาไป
เออเพิ่นเพิ่นพาไปบ่หรือว่าย่างไป
อื ม
เพิ่นพาไป
แล้วก็
เออ
พาไปตอนเพิ่นไปเนาะ
แม่นตอนเพิ่นไปไปพัน
ก็พอได้ไปน้ำเพิ่นอาศัยเพิ่นไปนั่นแหละพี่น้อง
พันเพิ่น
อยู่บัดได้ลูกได้แล้วก็มาอยู่ไผบ่หรือว่าบ่ได้อยู่ไผนี่
อยู่ไผ่
อยู่ไผครึ่งหนึ่งอยู่เย็นครึ่งหนึ่ง
อ๋อห้อยอยู่ในนั้นอย่างละครึ่ง
อย่าเลย <laughs> เพิ่นบ่ได้อยู่ไผบ่ได้อะนะ
อ๋อ
อืม
แต่
เอ้ยแล้วมันอยู่ไผ่บ่ได้ฮะมันเป็นวิน
โอ
ได้อ้ยู่เย็น
โดยโดยโดย
อืมกินยา
กินยาเย็นเอา
ยาเย็นเอาเนาะ
โดย
เคยได้ลูกจักเทื่อแล้วนี่
นี่เดียวนี่ครั้งแรก
อ๋อคนแรก
อืม
โดย
ก็เป็นลูกสาวซ้ำเนาะ
แม่
อืม ข้อยว่าลูกอยากคือแม่ในหลายกว่า
แม่นบ่ คือแม่บ่
แม่นแต่ก็ออกออกพออยู่น้อยนึง
เพิ่น กินนมหยังนี่กินนมแม่เองบ่
นมแม่
แม่
อ๋
นมป่อง
อ๋อ
อ
แต่อย่าอย่าคออยู่พวกน้องหรอกอย่าคอเข้าหรอก
อืม อืม
กล่อง
อืมข้าวหยัง
เขากล่องเขากล่อง
เข้ากล่องหั้นนะ
ข้าวกล่องมาให้ลูกติ
แม่
โดย
โอ้โดยโดย
อืม
เขากล่องผู้ใหญ่ใจดีเป็นอะไร
อืมเพิ่นก็อยากได้ข้าว
อืม
กล่องมาให้ลูกเนาะ
แม่
โดย
แม่น
เพิ่นกินข้าวไร่แล้วบ่ซำนี่
ได้เลยค่ะ
ป้อนข้าวแล้วติ
ยัง
ยังอ๋อบ่หกเดือนพอแล้วมั้งให้เพิ่นกินโอ้ยมันยังหลายเดือนอยู่
ยังกินแต่นม
<laughs>
เออ
<laughs> รอให้มัน
โอ้
ยัง
ครบ
ส่ำนี้ก็
สี่เดือน
สามเดือนสี่เดือนกินได้แล้วเนาะ
โดย
แต่แล้วมันมัน
คำฮอดสี่เดือนนี่
มันเลียมืออะไรมันก็มันเลียมือ
โดยอันนี้ยังน้อยอยู่สองเดือนนี่
อืม
ที่เข้าช่วงเดือนเต็มๆนั่นแหละ
มัน อืมมันต้องหก
วันนี้ก็ที่สิบสี่แหละ
หมอทานหมอเขานี่แนะนำหกเดือนเพิ่นก็ยังได้กิน
โดย
เพราะว่าถ้า เพิ่นบ่ได้ให้บ่ได้ฮ้องหรอว่ากลางค่ำกลางคืน
บ่
ก็
บ่ได้ค่อยให้ปานใดเนาะ
ให้แต่ช่วงแฉบเชียงช่วงเหี่ยว
อืม
เพิ่น
อืม
อ้าวเจ้าเปลี่ยน
เหี่ยวเพิ่น
ผ้าเปลี่ยนหยังนี่เจ้าเห็นอยู่บ่แม่ เอื้อย
เขาพอเห็นอยู่
อ๋อแบบว่าจับเท้าไปจั่งใดเนาะ
อืม จับแหน่เนาะ
จับ
โดย
ก้มกินน้ำก้นมันหั่นแหละ
อืม อื
อืม
โอ้ไปอีกบ่ได้จับก็บ่จับ
ม
จับเบิ่งให้จับเบิ่งให้มันเปียกแล้วใส่เอา
มันนี่
อืมบ่จักขี้จักเหนียวแหล้วเนาะ
โดย พอตอนคืนแล้วเราใช้เปิ้เด้
อืม อ๋อ ใครอยู่แล้วเพิ่นก็รู้อยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ให้บ่ฮ้อง ก็แบบกลางเว้นนี่ก็นอนมันมื้อ
โดย
อื
มันหากันนอนได้เนี่ย
มจะหานอน
โดย
แต่เช้า
เอาดึงตามกลางเฮือนนี่แหละลิ้น
อืม
โดย
ตอนยังน้อยนี่ลืมได้อยู่คันใหญ่มานี่ห่วย
จัก
จากสิคานไปทางใดแล้วพ่อแม่ก็บ่
พอดี
อนา
ค่อยเห็น
มัน
อนาคต
หุ่งปานใด
หลอดลงมาน้องนั่ง
อนาคตว่าอยากได้คือว่าอยากได้เฮือนดินอยู่น่ะยามลูกใหญ่มาว่าตันพ่อแม่บ่เห็นหั้นนะแต่
อืม
พอดี
อืม
ตกเฮือน
มันหลอดแล้วนั่ง
โดย
ตกซานหั้นนะ
น้องนั่งเลย
เฮือนเจ้าบ่หรือว่าเถียงนาเจ้านี่
เถียงนาเจ้าของน่ะ
แม่แหละ
เออใช่เฮือนเจ้าอยู่ทางใดซะ
บ่มีเฮือนคือคืออยากได้เฮือนดินแถวอยู่อยู่นาพี่แหล้วว่ะ
อืมอันนี้อยู่เถียงนาเนาะ
แม่น
จังพ่อจังว่าอยู่ไกลหมู่แท้ว่าคือบ่มีเฮือนไผอยู่เลยแถบนี้
แม่
มีแต่เฮือนเจ้าผู้เดียวเนาะ
อยู่เถียงนาดินนาดินไร่ดินนา
อันนี้ก็บอลล่าได้น้องเอ้ย
เออ
ก็
กับแก
เพิ่น
ซ้ำเฮือนเพิ่นน่ะเพิ่นบ่มีเฮือนเนาะ
แม่น
เลย
ก็มาอยู่
ถือว่าเป็นเฮือนเพิ่นแหละนี่นะ
อืมเฮือนอีกหลัง
เฮือน
เพิ่นมาเพิ่นออกมาปลุกอยู่ดินนาเนาะ
หนึ่ง
แม่น
โดย
อื
อันนี้ก็ช่วงบอลล่าพาเพื่อนดอกอันนี้
มมีลูก อืม
กับห้องน้ำ ร้าน
แต่เพิ่นใหญ่มาจะมัน
อืม
พอดีมันหลอดแล้วน้องบนน้องเลย
คาตรง คานตรงเฮือนตรงซานนั่นแล้วแหละ
อืม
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 บัดพอดีเพิ่นไปเป็นนี่พอดียากแน่นี่เนาะ
ยัง
ยากแหล้วพ่อแม่จะ
พ่อแม่บัดตาบัด
จักแนวใด
พอดี
บ่ค่อยดีปานใด
มัดแค่มัดไว้
อืม อืม
อืม
มัดแข้ง
<laughs>
มัดขามัดแข้งมัดเอว
มัดเอวไว้
อืม
อืม
อ่ะเพิ่นเริ่มตื่นแล้วก็แก๊กก็แก๊ก
มัดไว้เพิ่นว่า
เพิ่นก็กินนมเก่งอยู่บ่นี่
โดย
เอาไว้บอกนะหนุ่มนี่ ดูดูฉันหนุ่มหมูดูด
อืม
ไปเกิดวันชุกร์
อืม
ชุกวันที่ห้า
เพิ่นเกิดน่ะนะ
โดย
โอ้ เป็นลูกสาวผู้หญิงเนาะ พอตอนยังน้อยเนี่ยก็สบายอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้อง พุ่นแหละบัดเพิ่นไปได้เห็นคนพุ่นแหละเนาะอยากไป
แม่น
เด็กน้อย ครับ เพิ่นก็ได้มาประมาณเกือบสองเดือนแล้ว
เกือบสิฮอดแล้ว
อื ม
วันที่สิบสี่มื้อนี้ ใกล้สิฮอดแล้วแหละ
อืม
วันที่สิบสี่เดือนหยัง เจ้าได้
แม่นเดือนห้า เดือนห้าเดือนสิบเดือนห้าเดือนเดือนสิบสองบ่
อืม
วันที่ห้า
คลอดเดือนสิบสอง
แม่น
โดย
นี่สองเดือนหนึ่งห่วยมันก็สามเดือนตัวเนาะก็เว้า
อืมสามไม่ได้คำฮอดเดือนสิบสอง
สามบ่
<laughs> มันยังบ่ฮอดตัว มันก่อนตัวนี่
ก่อนบ่ก่อนก่อนแม่แม่แม่นก่อน
อืม
คันว่าเออเดือนหนึ่งก็คืออยู่เดะนี่
แม่นเนาะสิประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละเนาะ
แม่น
ลูกเพิ่นก็ยัง
พ่อแม่เพิ่นก็บ่รู้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็จำบ่ได้
ยังน้อยอยู่ พอได้ก็ ฮะอีหยังไต่หน้าเพิ่นน่ะ แมงไม้บ่
ใช่
ไต่หน้าลูกเพิ่นนั่นบินไปละ
อืม อยู่สองคนเงียบเลยเนาะกลางคืนนี่แหละ
เงียบเลย
แม่น
ก็เพิ่นบ่ได้เที่ยวว่าซะ กลางค่ำกลางคืน
บ่บ่ได้เที่ยว
อืม
ข้ามหัวกับมือเฮือนนอนเฮือนนอนบ้านเขา
อืม ก็นอนไผก็คือมีอยู่
ไปค่ะ
ไผเขา
ที่ผู้เตียง
อยู่เถียงนาเขาพุ่น
อื
อืม
ม
พวกเอ้ยนี่นี่แต่คืนกระดับเบิดนี่นี่
อืม
กลางคืนก็
เราให้
ลูก
หุ่งบ่นี่หุ่งเองบ่นี่
กลางคืนก็บ่ชอดแจ้งนะสิบโมงดับแล้วน้อยเด็กน้อยก็
อืม
อืม
บ่อยู่มื้อนี้นะ
อืม
ให้ เขามีไผมันอยู่มัน
อืม
บ่มีไผไผบ่กุ้มซับ
นอนนี่บ่หรือว่านอนนา
กุ้มเนาะ
นอน
อยู่
ใน
ในพุ่นแหละ
อืมไผจะนอนนี่
นอนหนุ มีไป
บ่มีไผ
อืม
บ่มีบ่บ่กล้านอนหรอกเนาะกะนิ่งเล็กน้อยเลย
อืมตะกี้นอนนี้
บ่ได้นอนนะที่อยู่นี่ก็บ่
ไปนอน
บ่
นอนทางในพุ่น
ถ้าเอามา
นอนในพุ่นแหละ
ปูให้เพิ่นซื่อ
ล็อกไว้อย่างดีได้ย้านเนาะ
อืม
ย้านแล้ว
มัน อยู่ป่าอยู่หลอนนี่ดินี่เฮือนเจ้านี่ <laughs>
เออ
กลางป่าก็ไกลหมู่น้ำแน่เนาะ
ไกลหมู่อีกบ่ได้มีเฮือนไผเลย
แม่น น้องน้องเคยเข้ามาเลยบ่
บ่เคยเข้ามาแล้วน้องเข้ามาเป็นตะบิด
ยัง
ครั้งแรกได้นี่น่ะ
อืม
บ่าวบอยนะเคยเข้ามาเรื่อยอยู่
เออบ่บอย
บ่อย เพิ่นเพิ่นมาบ่
เด้นี่มันบ่าวบอยแล้วนี่มันเว้านี่
เออ
อ้าวยังบ่จื้อเพิ่นเลย
บ่บอยมาชื่อหมีมาตอนนั้น
อืม
อื
แม่นเลย
ม
ปีกาย
เจ้าบ่ชื่อเสียงปากเราบ่
บ่ได้บ่ได้สังเกตเพิ่นปากปานใด
เฮิง เฮิงเลย
เออ
ตอนนั้นบ่บอยกับประตูนชื่อหมีมาให้เลย
แม่นบ่
อืม
อยู่ในตลาด
อืม
โดยโดย
แม่นบ่บ่าวบอย
แม่นแม่น
เออเพิ่นยังจำได้อยู่เนาะ
อืม
จำพลาดในหันอีกเลย
แม่น <laughs>
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
บอยบ่บอยกับบ่ตุน
บ่บอยกับประตูน
แม่นเคยเคยมาอยู่กับเพิ่นดำเถื่อนี่แหละ
เพิ่นเคยมาแต่กี้เพิ่นแล้ว
แม่แต่กี้โดนนั่นล่ะ
มาปีกายผมบ่
แม่นตั้งแต่ปีกายนี่แหละ
ปีกายปีนี้ยังหากันมา
ปีนี้ก็หามาอีกทีนึง มาเยี่ยมมายามบัดนี้ได้ลูก ได้เป็นของขวัญปีใหม่แล้วเนาะ
โดย
แม่น
สื่อสื่อดาวเรือง
เราเรื่อง
แม่น
อืมน้องดาวเรืองพี่น้องเอ้ย อาหารสองขวบเป็นลูกผู้หญิง อืม ตื่นเต้นบ่อ้ายได้ลูก
บ่ทั่วอุ้มตลอด
ก็ ปก ก็ธรรมดา
บ่
อืม
บ่เคยบ่บ่คิดบ่ฝันเลยเนาะว่าสิได้
แม่น
เลิกอืมก็คือ เวลา จะขี้ชิ้นเหนียวนี่ก็ต้องงมไปเท้าไปนี่แหละเนาะช่วยกัน
แม่น
เธอ ไม่ขี้ก็เอาน้ำมาล้างเอา
อื ม มาน้ำมาล่างเสร็จแล้วเนาะ
โดย
อืม ในเฮือน เพิ่นนอนจักโมงแต่ละคืน ส่วนหลาย
ประมาณสิบโมงแล้ว
อืมสิบโมงนี่แหละเนาะคันเพิ่นนอนแบบนี้ก็เดี๋ยวก็เพิ่นตื่นมาก็เพิ่นสิได้นอนนี่ก็โดนเติบ
แม่น
ใครอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ให้บ่ฮ้องเท่านั้นแหละเพิ่นก็นอนเพิ่นก็ฮู้อยู่
เด็กน้อยเนาะเนาะ
นอนเด็กน้อยเพราะว่ายังน้อยยังแบบ
แม่น
บ่เห็นหยังเนาะยังยังบ่เห็นคนเนาะกัน
โดย
อีกพุ่นแหละเดือนหน้าพุ่นแหละ พอดี อยากลิ้นพื้นลิ้นไฟแบบว่าเห็นแสงพื้นแสงไฟอะนะ
แม่น กะว่าตามองเห็น ชัดแน่นะเนาะเพิ่นค่อยอยากให้อยากแอวแหน่เด็กน้อย
อืม อยากลิ้น
ช่วงนี้ยังบ่ฮู้
อืมช่วงนี้ยังบ่ฮู้เนาะมื้อนี้ก็ยังบ่มีไผแหล้วเนาะมีแต่พวกข้อยนี่แหละเข้ามา
ยังน้อย โดยมื้อนี้ยังบ่เห็นไผ
แม่น วันทั้ง
อืม
ว่านี่เห็นว่า
บ่รับ
อืมเพิ่นกันสองสามมื้อเพิ่นเข้ามาเยี่ยมทีหนึงเนาะ
โดย
แม่น
อืมเข้ามาเยี่ยม
เพิ่นก็ว่าเอาลูกเมมันไปโรงหมอนี่
อ๋อ
บ่รับไปเลย
อืม
ลูกเมมันบ่สบาย
โอ้
เพิ่นมาบ้าน
โดยโดยโดย เห็นเพิ่น ก็นานๆเนาะก็เห็นเพิ่นมาถ่ายเจ้าก็เห็นเพิ่นลงคลิปอยู่
แม่นบ่
โดย
อืมก็สองสามมื้อเทื่อมาเทื่อหนึ่งอะไรเพิ่นก็สิมาเยี่ยมมายามมาเลยเนาะ
โดย
ก็คิดฮอดคิดถึงกันคนเคยรู้จักกันก็มาเบิ่งกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อันนี้คิดหาเตียงท้อง
อื
พันหาเตียงท้อง
ม อืมเพิ่นบ่เคยมาบ่
อืม
โดยมีแต่มาปีกายนี่ผู้ลุง
มาที่น้ำพุ
อ่าเมื่อก่อนเจ้าอยู่พุ่นบ่
แม่น
อยู่บ่อนใดอยู่พุ่นน่ะ
ปีกายนี่
ได้ชวนเถียงกับเจ้าอะ
เที่ยงดุมเลยนะ
โอ้เถียงลุ่มนี่บ่
แม่น
แต่ว่าเฮาเพิ่นปันให้เฮาก็มาอยู่นี่
แม่
อืม
บ่ถือกับเพิ่น
โอ้
พวกอยู่ส่วนตัว
โดยโดย
แล้วพวกเมียนแล้วก็
โดยโดย
แต่กี้ชุมเจ้าน่ะไปอยู่เถียงนั้นเถียงนำเพิ่นนั่น
พอดี
แม่
อยู่นำเพิ่น
อื
ชนนำเพิ่น
ม เพิ่นน่ะเพิ่นนอนเพิ่นก็นอนคือกันบ่หรือว่าเพิ่นก็บ่ได้นอน
ลูกสาวลูกเคยนอน
อืมลูกของเพิ่นนอนอยู่เถียงนานี่
แม่น
โอ้ตะกี้โชคลายช่วงลาย
อืม
ตะกี้ปีกาย
โดยโดยโดย
ลาย
เลย
โหจริง
ป่านนี้หดข้าวเจ้าไผบ่ใหม่แล้วบ่
แม่นเนาะ
ยัง
คือนึ่งแต่หึงเลย
ว่าหันดอกนึ่งประมาณน้องมานี่ดิ
อ๋อ บ่แม่นมันชุกหรือว่าบัดนี้คือโดน
เพิ่นก็จะได้ไปช่วยข้าวเพิ่น
นึ่งจักถ้วยนี่นะ
เนาะ
ทวนกับครึ่งหนึ่ง
โอ้ยนึ่ง
โอ้ถ้วยหนึ่งกับครึ่งหมดบ่กินแต่ละมื้อ
ไผนึ่งข้าวนี่เจ้าบ่
งุ่มเห็ดงุ่มเห็ดมันบ่ใช่แหละตามภาษาคนเมนู
อ้ายบ่หรือว่าเอื้อยเป็น
อืม
เอื้อย
ทั้ง
คนนึ่ง
นี่แหละ
เมียเนี่ยทั้งเมียทั้ง
อ๋อเอื้อย
อืมเปลี่ยนกันนั่นแหละเนาะ
เอื้อยเอื้อย
เปลี่ยนกัน
คัน
นึ่งก็ได้เนาะ
แม่น
โดยลูกนอนแล้วก็ไปไปหาไพ่หนึ่ง
อื
เพื่อที่
อืม
ม
จับไพ่ ช่วยที่จับไพ่
ถือว่าตา นี่ก็ยังเห็นอยู่เห็นแบบ
เห็นพบ
ลางๆเล็กน้อยเนาะ
โดย
บ่แม่นสิว่าชาติแบบบ่เห็นเลยเนาะ
แม่เห็นแค่บ่เห็นเลยแล้วเลย
อืมแบบว่าเห็นพอแบบลางๆพอดีพอดีไปได้แน่บ่ได้แน่เนาะ
พอดีไปได้ แม่นแม่
คันว่าไปนำเรือนนำหยังนี่พองุมไปได้หั้นนะ
คัน
พอ
โดย
พอไปงุมได้อะงุมได้
อืม
ไปก็ยังหางุมไปได้งุมไปไปซื่อได้
คือย่างไวแท้ซะกินนี่
อืม
ย่างนำทางนั่นคือไวแท้แม่นบ่นี่ว่าคิดว่าบ่แม่นอ้ายได้น่ะ
ไปตามหาตามต่อตามต่อตามย่างไว้ซื่อได้ไปมั่วเลยนะ
เอ อโคมไปซื่อ
เออกูไปเลย
โคมไปอืม
นักแข่งเพิ่นนั้นมีแต่ไม้ถือ ลูกย่างไว้บ้านเพิ่นสินั่น
เนาะว่าได้ก็
เห็นแน่บ่เห็นแน่เนาะคิดว่าคิดว่าเฮาย่อไม้ย่อตีนวิทย์
แม่น
คิดว่าตอนสุดท้ายมันก็ได้เตะคือเก่าคือว่าเห็นแบบ
อืม
แม่น
ลางๆไปนะเพิ่น
อืม แม่
อาบน้ำเพิ่นก็อาบน้ำให้เพิ่นอยู่บ่นี่
อาบ
ครับ ตอนแรกก็
อืมอาบน้ำอุ่น
ก็เอ้ยละอาบน้ำเชื่อกับน้ำอุ่น
คือก็น้ำร้อน
น้ำอุ่นน้ำร้อนเนาะแบบผสมกันนี่แหละเนาะ
แม่น
แม่น
อื
ๆผสม
ม
แค่มันแดดแบบนี้ก็ตากแดดเอาก็ได้ก็ฮ้อน
น้ำเย็น
โอ้ย
อืม
น้ำน้ำน้ำมันตากแดดเอา
คำว่าคำว่าแดดนี่ ตากแดดเอาโลดบ่
แม่
ตากแดดเอา
อ๋อแบบบ่ได้ต้ม
ใบต้มก็ได้
บางเทื่อก็มันแดดจะมีตากแดดเอาบางเทื่อก็ต้มหั้นนะ
เอามันก็มันเป็นน้ำบ่สุกคือเก่าหั้นแหล้วนี่เนาะ
อืม ไปตากแดดน้ำหา
ตากแดดนี่มันอาศัยว่ามันได้ความร้อนสิได้แต่ว่าน้ำนี่ยังแบบว่าบ่เป็นน้ำต้มน้ำหยัง
ความหมาย
อืม
โดย
มันยามมันหนาวนะต้มอาบนะยามมันหนาว
อืม โดย
อืม
ต้มอาบ
โดยโดย
ตากแดด
เออแม่น
เอาแบบว่าอาศัยให้ความร้อนซื่อเนาะ
ให้ความอุ่น
แม่น
แบบ
หน่อยหนึ่ง
อุ่นอุกอุกอุ่นซื่อ
ได้ความอบอุ่นนะเนาะ
อืมได้ความอบ
แดดเอ้ยเอาขึ้นมาเลยตากแดดมันจะไม่ใช่อุ่นหรือเปล่า ยังเย็นอยู่
อืม
อืม
อืม ก็อุ่นผสมเอานั่นแหละ
แม่ เย็นแล้วก็ต้มน้ำร้อนเอา
เห็นย่างไปกินนี่ไปซื้อหยังกินนี่นะ
ไปซื้อโอวัลติน
เอา
โอวัลติน
โอวัลติน มากินกับข้าวบ่
ชื่อมาชื่อมาให้ไผกิน
ให้ลูกให้เมียกินนั่นแหละ
เออกับอ้ายนะอ้ายก็กินคือ
เออ
อ้าย
กันโอวัลตินก็บ่อืม
กินคือกัน
อื
กินกับเพียดอกผู้อ้ายก็ได้
ม
อืมมีแรงบ่บัดนี้กินโอวัลตินกินกาแฟน่ะ
ก็พอทุเลา
อ๋อ
อืม กินกับข้าวนี่เนาะ
กินก็นอนบ่หลับได้กินกลางคืนบ่
กินตอนแลง
ได้หยังกินข้าวแลง
อ๋อตอนแลงก็กิน
ซับ อ่า
อืม
โอ้ยยังเลยชิดหลอดจักจิกโตะยังสองยังสามอัน
จะมัน
อืม
เลย
อืม
บอกลาว่าไปซื้อมาให้บ้านชิ้นแห้ง
อืม
เพิ่นซื้อมาข้าวมาให้
แต่เว้นก็กินซี้นแลงมากินซี้นแห้งเนาะ
โดย
โดย
ถ้าหมดนี่ก็
ปลาไผสิเอามาน่ะเด้
หากิน
ปลาโอ้
โอ้ยพระ
น้ำกระโตกหั้นเด้
ยปลา
เขาเอามาให้
เขามาให้
เทียงหน้ามาให้
อืม
อืม
ปลาสองตัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็
พอให้
กินแห้งบ่เรากิน
<laughs>
อื
มีมีเขาบ่พาบ่ผู้ไทยซื้อมีมาให้กับไข่
ม อื
โดย
ม
ยังบ่เบิดอยู่ดอก
ไข่นี่ก็กินได้อยู่เนาะไข่นี่กินได้บ่เจ้า
โดย
ได้
ได้ไข่ก็มี
ย่านว่าออกจากไผเพิ่นบ่ให้กินไข่ กินแต่ไก่
อยู่อยู่แต่ไผกินไข่กินไก่ก็ได้คือกันแต่ว่าอยู่ไผ
อืม
บ่อยู่ไผบ่กินบ่ได้
อืม
อืม
กินตอนกินตอนอยู่ไผพุ้น
อืมเพิ่นกินตั้งแต่ตอนอยู่ไผเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ กินทั้งไข่กินทั้งมี
อืม
โดย
มีก็กินบ่
โดยกินเบิดนะกินได้เลย
อ้าว จากนั้นมีแนวบ่ได้คาร่ำหยังบ่หรือว่าคาร่ำ
บ่
มีแต่ คลามตัวคอยดอนหั้นเขา ตู้หั้น
อืม
สองแนวหั้น
อ๋อ
คอยเข้ายาว
ควยร้อนควยตู้นี่บ่ได้กินเนาะ
บ่ได้กิน
อืม
อืม
ไปชื่อมี
ยันว่าบางบางคนว่า ยันพิษหัดพิษนี่อะนะเฮากินได้กินไป อย่างอื่นจะมันพิษ ก็พอกินได้เนาะทุกอย่าง
โดย
อ๋อ
เพิ่นก็คาร่ำแน่บ่ได้คาร่ำแน่แหละ
แม่น
เออแม่นแล้วตอนนี้
อืมก็มีหักไม้หักยากินเราอยู่แล้วว่าอยู่สองคน
ก็บ่มีเท่าใด
อ้าวกินยาเย็นนั่นเด้มันก็ต้องมีแนวแก้ด้วยล่ะ สิรู้จักว่าฉัน กินไปนี่แหละเนาะเพราะว่าบ่มีพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่ะเฮาก็มา คุยกับอ้ายเพิ่นก็โดนพอสมควรแล้วในตัววีเอ้ยเนาะ
แม่นเนาะ โดยโดย
ก็ได้มาเยี่ยมมายามทางอ้ายเพิ่นแล้วก็ทางเอื้อยเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มาบัดนี้เพิ่นก็มีลูกน้อย กำลังน่าฮักซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังได้ใหม่ๆอืม
แม่น ถือว่าเป็นดวงตาหน่วยใหม่ของเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นแม่นเป็นของขวัญให้เพิ่นนั่นแหละ
บัด แม่นบัดใหญ่ขึ้นมานี่ก็สิได้เป็นคน
แม่น
เบิ่งคนแยงพ่อแม่หั้นแหละบ่แล้วก็
แม่ได้กินย้อนลูกเลยเนาะ
แม่น
โดย
อืม
ทางพ่อแม่เพิ่นก็ตาก็ บ่ค่อยเห็นพ่อแม่พี่น้องเลย
แม่น พอเห็นพางๆเห็นพอแบบ
โดย
ไปกะ แบบกลางคืนนี่คือสีแล้วแล้วแหละเนาะถ้ากลางเว้นนี่ก็พอไปได้อยู่
แล้วเลย เลย
พอไปได้
บัดบัดมันมืดๆแน่น้อยหนึ่งกะ
แห้งแล้วเลย
อืมงมไปหั่นแหละ
เลย
งมไป
อืม
ใจจะไปทุชีไปแล้ว
อื
จะไปเด้
อืม
ม
องมไปเหรอ
ถ้าเฮาบ่ไปก็จักผู้ใดเนาะสิไปหาไปเฮ็ดให้เฮาเฮาก็บ่ได้คือเก่า
แม่น
แม่
เฮาก็จำเป็นต้องไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ถึงบ่เห็นก็ต้องอดทนเอานั่นแหละมันก็ต้องสู้แม่น
อดทนเอาใจสู้ใจสู้เอา
ใจต้องสู้นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางเพิ่นก็ได้ อ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็สิเอาเงินให้ทางอ้ายเพิ่นสิบเก้าพันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
พอได้ ซื้อข้าวเผากาแฟกิน
อ่ะบ่ว่าเต็ม
<laughs> อ่ะ
ซื้อน้ำซื้อในแล้วน้ำในก็ชีวิตแล้ว
แม่น ตื่มกันได้เด้ออ่ะ
โดยโดย
อ่ะเล็กน้อยพอได้ตื่มกัน
โดยเนาะ
ใจครับใจ
โดยโดยสบายดีเด้อ
ใจ
อ่ะสำบาย
อ้ายนะ
สบายด
ดีเนาะ
สบายดี
ี
โดย
อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องหลังจากไล่ โอ้ได้ลมทางอ้าย เพิ่น เนาะแล้วก็ สิลงมาถ่ายเฮือนถ่ายชานให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งอีกพ่อแม่พี่น้องเลย นี่เฮือนชานเพิ่นก็ อยู่ป่าอยู่รอนดีได้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้มีเฮือนชานไปเลยพี่น่ะ อื้อมีแต่ป่าแต่รอน นำที่ก็บอกอันนี้เนาะ ก็ถือว่า อยู่สองคนพ่อแม่พี่น้องเลยแต่ตอนนี้เพิ่นอยู่สามแล้วทั้งเพิ่นก็ได้ ลูกน้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมานี่กะ อุ้ยยังได้ กะสิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสู่คนเนาะ